สวัสดีครับนี่คือคิดไซโค้งบอลไทยยังไงต้องคิดไซโค้งกับผมต้องพุฒิพงศ์นะครับแต่วันนี้ครับก่อนที่จะไปฟังข่าวกันนะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนผ่านทุกช่องทางของ Think Curve คิดไซโค้งเพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆแบบนี้นะครับ
ข่าวไซโค้งวันนี้เริ่มต้นด้วยเรื่องราวของกุสตาโวโปเยนะครับกุนซือของชุนบุกฮุนไดมอเตอร์สที่เข้าไปดูเกมไทยลีกที่การท่าเรือ เอฟ ซี เปิดบ้านเสมอกับราชบุรี เอฟ ซี สามต่อสามนะครับการปรากฏตัวของโปเยได้รับความสนใจจากแฟนบอลไทยเป็นอย่างยิ่งเลยครับซึ่งมีแฟนท่าเรือบางคนจำเขาได้ตั้งแต่ในสนามและขอถ่ายรูปเป็นที่ระลึกด้วยนะครับโดยโปเยใช้เวลาดูเกมนี้ สี่สิบห้า นาทีก่อนเดินทางกลับทันทีนะครับซึ่งเหตุผลแรกที่โปเยเข้ามาที่แพสเตเดียมนั่นก็เพราะว่าชลบุกมีโปรแกรมดวลกับสิงห์เจ้าท่าในฟุตบอล เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนส์ลีก ทู รอบน็อกเอาท์ในวันที่ สิบสาม และวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์นี้นะครับดังนั้นเขาจึงใช้เวลาว่างระหว่างพาชลบุกยกทัพมาเข้าแคมป์ปรีซีซั่นที่หัวหินเดินทางมา scout ฟอร์มการท่าเรือด้วยตาของตัวเองนะครับจะได้รู้ว่าจุดอ่อนจุดแข็งของการท่าเรืออยู่ตรงไหนเพื่อเตรียมแผนรับมือในเกมที่ทั้งสองทีมจะเจอกันนะครับโปเยไม่ได้เข้ามาดูฟอร์มของการท่าเรืออย่างเดียวนะครับเพราะเขายังใช้โอกาสนี้ไปเช็คฟอร์มของปรเมศย์ อาจวิไลดาวยิงของเมืองทองยูไนเต็ดด้วยนะครับเพราะอยู่ในข่ายนักเตะที่ชอนบุกสนใจเหมือนกันโดยมีคุณนพคุณทาทิพย์เอเย่นของเจ้าฟรองก์เนี่ยแหละครับนั่งประกบอยู่ข้างๆเลยปรเมศย์ อาจวิไลได้รับการคาดหมายว่ามีโอกาสเป็นนักเตะรายต่อไปที่จะได้ย้ายไปเล่นต่างแดนนะครับซึ่งก่อนหน้านี้เขาก็เคยตกเป็นข่าวกับสโมสรในเจลีกมาแล้วนะครับซึ่งฝั่งเมืองทองยูไนเต็ดนำโดยบิ๊กเป้โรนาริสซื่อวาจาก็เพิ่งออกมายืนยันเมื่อไม่นานนี้นะครับว่าสโมสรพร้อมสนับสนุนเจ้าฟรองก์อย่างเต็มที่เลยครับขณะที่คุณนพคุณทาทิพย์เองเอเย่นของปรเมศก็พยายามผลักดันนักเตะในความดูแลอย่างเต็มที่นะครับทำหน้าที่เป็นคนกลางคอยประสานงานระหว่างสองสโมสรกับนักเตะเพราะเขาเองก็อยากเห็นเจ้าฟรองก์ไปเฉิดฉายในต่างแดนอีกรายนะครับหลังจากประสบความสำเร็จในดีลของเจริญศักดิ์วงกรกับเซเรโซโอซาก้ามาแล้วนะครับแต่ว่าจะเป็นไปได้หรือเปล่ามันก็เป็นเรื่องของบุญวาสนาด้วยนะครับเพราะสุดท้ายแล้วมันก็ขึ้นอยู่กับการพูดคุยบนโต๊ะเจรจาด้วยครับถึงแม้ว่าเมืองทองอยากจะปล่อยนักเตะไปแต่พวกเขาก็ต้องได้รับข้อเสนอที่สมน้ำสมเนื้อเป็นสิ่งตอบแทนด้วยชลบุกเองก็เช่นกันครับพวกเขาก็ต้องการได้สิ่งที่ดีที่สุดจากดีลของปรเมศซึ่งเราไม่มีทางรู้หรอกครับว่าความต้องการของทั้งสองฝ่ายเนี่ยจะตรงกันหรือเปล่าถึงแม้ว่าที่ผ่านมาชลบุกจะเคยยืมศศลักษณ์ไหประโคนจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ดไปร่วมทีมเมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด แต่ตอนนั้นพวกเขายังเป็นทีมที่ยิ่งใหญ่และครองความสำเร็จในเคลีกนะครับแต่ตอนนี้สถานการณ์ของชลบุกต่างออกไปอย่างสิ้นเชิงเลยครับพวกเขาเข้าสู่ขาลงแบบเต็มตัวในช่วงสองฤดูกาลหลังสุดโดยเฉพาะในฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ ชลบุกจบอันดับ สิบ ของตารางครับถือว่าเป็นผลงานที่เลวร้ายที่สุดในรอบ สิบแปด ปีของสโมสรเลยนะครับชลบุกเปลี่ยนโค้ชไปแล้วถึง หก คนในช่วง สอง ปีที่ผ่านมาครับหนึ่งในนั้นคือกิมซังซิกที่ถูกปลดจากตำแหน่งจนต้องมารับงานคุมทีมชาติเวียดนามในปัจจุบันขณะที่คุสตาโวโปเยเพิ่งถูกดึงเข้ามาคุมทีมในฤดูกาลที่จะถึงนี้นะครับผู้บริหารของชลบุกจึงต้องเร่งกอบกู้สถานการณ์ของทีมเป็นการด่วนนะครับเพื่อเรียกศรัทธาของแฟนบอลกลับมา สิ่งแรกที่พวกเขาทำได้คือการโฟกัสกับการเสริมทัพในตลาดนักเตะครับซึ่งมีความเปลี่ยนแปลงที่น่าสนใจเกิดขึ้นนะครับนั่นก็คือเคลีกเนี่ยยกเลิกโควต้าเอเชียไปแล้วนะครับปรับโควต้าต่างชาติเพิ่มเป็นหกคนแทนโดยไม่จำกัดเชื้อชาติเลยเพราะฉะนั้นชลบุกต้องเน้นกับการมองหานักเตะใหม่เป็นพิเศษครับต้องเลือกนักเตะที่เข้ามายกระดับทีมและสร้างความแตกต่างได้จริงๆไม่ใช่จะเลือกเซ็นใครเข้ามาเพื่อหวังประโยชน์นอกสนามต้องเน้นเรื่องผลงานในสนามก่อนนะครับซึ่งต้องยอมรับตามตรงนะครับว่าชลบุกย่อมมองไปที่นักเตะจากอเมริกาใต้และก็ยุโรปเป็นหลักในโควต้าต่างชาตินะครับและจุดนี้อาจจะทำให้ดีลของปรเมศเกิดขึ้นไม่ง่ายก็อย่างที่ผมบอกไปแล้วครับว่าการที่นักเตะคนหนึงจะย้ายทีมได้ทุกฝ่ายที่มีส่วนเกี่ยวข้องต้อง win-win ด้วยกันทั้งหมดนะครับถ้ามีฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดไม่โอเคกับสิ่งที่จะได้รับการเจรจาก็จะไปต่อไม่ได้และจบลงแค่นั้นเลยครับซึ่งตอนนี้สิ่งที่ปรเมศทำได้คือตั้งหน้าตั้งตาทำผลงานในสนามต่อไปครับและปล่อยให้การเจรจาเป็นหน้าที่ของสโมสรซึ่งนอกจากชลบุกแล้วผมก็ได้รับข้อมูลมาเหมือนกันนะครับว่าซูวอน เอฟ ซี ก็เป็นอีกทีมที่สนใจเจ้าฟรองก์เหมือนกันก็ต้องมาลุ้นกันนะครับว่าสุดท้ายแล้วปรเมศจะได้ย้ายไปเคลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า ที่กำลังจะเปิดฉากขึ้นหรือเปล่านะครับมาต่อกันที่เรื่องของ บีจี ปทุมยูไนเต็ดกันบ้างนะครับหลังจากที่ทีมเตรียมต้อนรับแอนโทนีฮัดสันในฐานะกุนซือใหม่ซึ่งยังมีเรื่องเอกสารและก็วีซ่าที่ต้องจัดการนะครับล่าสุดเนี่ยผมก็ได้รับการยืนยันแล้วนะครับว่าเอกสารและวีซ่าของกุนซือคนใหม่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับและจะมีกำหนดการเดินทางมาถึงประเทศไทยในวันที่สองกุมภาพันธ์นี้โดยเบื้องต้นนะครับเขาน่าจะนำผู้ช่วยโค้ชมาด้วยหนึ่งคนซึ่งในอนาคตเนี่ยตัวเองก็จะดึงทีมงานสตาฟโค้ชเข้ามาทำงานร่วมกันด้วยนะครับซึ่งความเอาใจใส่แบบนี้เองนะครับเลยไม่แปลกเลยว่าทำไมฝ่ายเทคนิคแล้วก็ผู้บริหารของ บี จี ปทุมถึงได้ถูกใจฮัดสันในช่วงของการสัมภาษณ์งานนะครับโดยที่ว่าเจ้าตัวเนี่ยก็ทำการบ้านทำความรู้จักเกี่ยวกับทีมมาเป็นอย่างดีมากจริงๆนะครับแถมยังติดตามเกมการแข่งขันของ บี จี ปทุมมาตั้งแต่ยื่นโปรไฟล์สะท้อนถึงการทำการบ้านเตรียมพร้อมอย่างดีสำหรับฮัดสันนะครับจนถูกเลือกเป็นกุนซือใหม่นั่นเองครับแต่การที่เขาทำการบ้านมาก่อนหน้านี้แน่นอนครับว่าจะเป็นความกดดันเล็กๆของเขาเพราะว่าเขาต้องรู้ปัญหาของ บี จี ปทุมในเวลานี้ว่าเป็นยังไงนะครับและจะต้องแก้ปัญหาในบางจุดที่ยังเป็นจุดบอดของทีมอย่างไรต่อจากนี้ก็ต้องมาติดตามกันต่อไปนะครับแต่แน่นอนว่าการมาของฮัดสันก็น่าจะเป็นการมาในช่วงที่ บี จี ปทุมกำลังขาขึ้นนะครับโดยเฉพาะขวัญกำลังใจภายในทีมที่เริ่มกลับมาจากการชนะสองเกมติดต่อกันรวมทุกรายการและด้วยประสบการณ์ที่เขาผ่านการทำงานกับทีมชั้นนำทั้งในระดับสโมสรและก็ระดับทีมชาติเนี่ยโปรไฟล์ดีกรีขนาดนี้ถือว่าน่าสนใจมากๆนะครับซึ่งคิดไซโค้งก็เคยทำคลิปเล่าเรื่องของเจ้าตัวไปแล้วถ้าใครสนใจก็ตามไปฟังคลิปที่แนะนำไว้ได้เลยนะครับพอพูดถึงฟอร์มการเล่นของ บี จี ปทุมณเวลานี้ที่กลับมาดีอีกครั้งแล้วเนี่ยก็ต้องยอมรับนะครับว่ามันเป็นยาที่ดีในการเรียกความมั่นใจและเรียกกระแสศรัทธาแฟนบอลในเรื่องนี้อยู่มากๆนะครับซึ่งส่วนหนึ่งมันก็มาจากการที่ทุกคนภายในทีมพยายามกระตุ้นซึ่งกันและกันและพยายามที่จะเรียกฟอร์มแบบนั้นกลับมาให้ได้ซึ่งเรื่องนี้สองแข้งซีเนียร์ในทีมอย่างชนาธิปสงกระสินและก็สารัชอยู่เย็นก็พูดถึงฟอร์มการเล่นที่ดีอีกครั้งของทีมผ่านบทสัมภาษณ์หลังเกมนี้ด้วยนะครับ
สถานการณ์ทีมตอนนี้พวกเราก็แน่นอนว่า ก็ดีขึ้นครับ ได้รับชัยชนะ แต่ว่าก็ยังมีสิ่งที่ต้องปรับปรุงกันไปเรื่อยๆ จริงๆก็ต้องขอบคุณทั้งเฮียง้วนด้วยนะครับ แล้วก็ขอบคุณพี่บอยด้วยนะครับ แล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆร่วมทีมสตาฟโค้ชทุกคน น้องๆทุกคนนะครับ แล้วก็แฟนบอล ขอบคุณมากๆครับที่ support พวกเรา สิ่งที่ต้องปรับคือสภาพจิตใจมากกว่า เรื่องแท็กติกมันก็เป็นอีกแน่นอนมันเป็นอีกเรื่องแหละที่สำคัญมากๆ แต่นักฟุตบอลสภาพจิตใจก็สำคัญไม่แพ้กัน แน่นอนว่าในวันที่เราแพ้พวกเรามีสภาพจิตใจที่ย่ำแย่ สิ่งสำคัญคือเราต้องกลับมาให้ไว ก็ต้องขอบคุณทุกคนครับที่ช่วยกัน
แฟนบอลจะมองแบบนั้นมันก็เกิดขึ้นได้ครับในเมื่อผลการแข่งขันมันไม่ได้ตามที่ต้องการเนี่ยเราก็ต้องยอมรับแล้วก็ปรับปรุงซึ่งที่ผ่านมาสองนัดเนี่ยทุกคนก็แสดงให้เห็นแล้วว่าทุกคนพร้อมที่จะแก้ไขในในจุดบกพร่องที่ที่ที่มันเกิดขึ้นที่ผ่านมาอะไรเงี้ยครับแล้วก็สิ่งสำคัญเนี่ยเราก็ต้องพัฒนาอย่างต่อเนื่องในแต่ละนัดอะไรเงี้ยครับแล้วก็พยายามรักษามาตรฐานในการเล่นให้ได้ให้ได้ในมาตรฐานของตัวเองในทุกๆนัดนะครับ
พี่บอยเขาก็เหมือนเป็น legend ของที่นี่นะครับ เขาก็เข้าใจในทุกๆบริบทที่อยู่ที่นี่ เขาก็ค่อนข้างที่จะมีความละเอียด แล้วเขาก็รู้ว่านักฟุตบอลทุกคนนะมีความคิดยังไงอะไรเงี้ย แน่นอนว่าเขาก็ก็เข้ามาช่วยเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ บี จี เนี่ย เอ่อ เหมือนดูแลน้องๆเพิ่มเติมครับ จริงๆแล้วพวกเราก็ต้องพยายามมีทัศนคติที่ดีด้วย ไม่ใช่แค่รอแค่ต้องให้คนอื่นมารอพูดผมว่านักฟุตบอลเองก็ต้องรู้สึกว่าเออช่วงเวลานี้มันอาจจะเป็นช่วงเวลาที่ไม่ดีก็ต้องกระตุ้นตัวเองกลับมา
ก็มั่นใจขึ้นเรื่อยๆครับแต่ว่าเราเราก็ต้องมีสิ่งที่มันผิดพลาดในเกมอะไรเงี้ยเราก็ต้องพยายามเรียนรู้ในในจุดบกพร่องต่างๆอย่างที่ผมบอกไปอะไรเงี้ยแล้วก็ถ้าจะทำให้ทีมมันดีขึ้นเนี่ยเราก็ต้องพัฒนาในทุกการฝึกซ้อมแล้วก็ทุกการแข่งขันในแต่ละนัดครับมันก็จะทำให้เราพัฒนาไปพร้อมๆกันอะไรเงี้ยแล้วก็ไปถึงเป้าหมายที่เราวางไว้อะไรเงี้ยครับ
และถึงแม้ว่าการลุ้นแชมป์ลีกสำหรับ บีจี ปทุมยูไนเต็ดจะจบสิ้นลงไป แต่ในแง่ของการลุ้นพื้นที่เอเชียแล้ว ถ้าพวกเขายังรักษาฟอร์มที่ดีต่อเนื่องแบบนี้ได้ รวมถึงในรายการฟุตบอลถ้วยทั้งช้าง เอฟ เอ คัพที่วันนี้จะมีคิวออกไปเยือนลพบุรีซิตี้และรีโวคัพที่ต้องเจอกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดก็ต้องรอดูกันนะครับว่าการเข้ามาของฮัดสันจะยกระดับ บี จี ได้อย่างที่ทีมหวังไว้ได้หรือเปล่านะครับวันนี้มาปิดท้ายด้วยประเด็นของโจนาธารเข็มดีกองหลังของราชบุรี เอฟ ซี ที่มีประเด็นโพสต์สตอรี่ ไอ จี วิจารณ์การตัดสินของศิวกรภูดมจากจังหวะจุดโทษในเกมไทยลีกที่การท่าเรือเสมอกับราชบุรี สามต่อสาม เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับซึ่งเรื่องนี้ก็ไม่พ้นสายตาของคณะพิจารณาวินัยมารยาทได้นะครับจนล่าสุดเนี่ยก็มีการประชุมและมีบทลงโทษคือการปรับเงินโจนาธาน ห้าหมื่น บาทครับตามระเบียบลงโทษข้อที่ หนึ่งจุดหนึ่งสี่ วิพากษ์วิจารณ์ผ่านสื่อด้วยถ้อยคำที่ไม่สมควรหรือเหมาะสมและทำให้เกิดความเสียหายแก่การแข่งขันกีฬาฟุตบอลลีกอาชีพหรือเสื่อมเสียชื่อเสียงหรือภาพลักษณ์ของสมาคมหรือฝ่ายจัดการแข่งขันครั้งแรกปรับ ห้าหมื่น บาทและครั้งต่อไปปรับเพิ่มอีกครั้งละ ห้าหมื่น บาทนะครับซึ่งว่ากันด้วยจังหวะที่โจนาธานแฮนด์บอลเนี่ยก็มีภาพจากทั้งฝั่งของแฟนบอลและสื่อลงจังหวะดังกล่าวนะครับว่าแขนของโจนาธานเนี่ยโดนบอลจริงๆซึ่งเปาโค้ชก็มีการไปดู วี เอ อาร์ แล้วเห็นชัดเจนว่าเป็นจุดโทษครับซึ่งเรื่องนี้ว่าผิดไปตามกฎแต่การที่โจนาธานออกมาโพสต์วิจารณ์ผู้ตัดสินออกสื่อเองก็ดูจะไม่เหมาะสมสักเท่าไหร่นะครับแม้ว่าจะพูดในพื้นที่ส่วนตัวก็ตามอย่างไรก็ดีครับไม่ได้บอกว่าการวิจารณ์การตัดสินเนี่ยทำไม่ได้นะครับแต่ในแง่ของการเป็นนักฟุตบอลเนี่ยก็ต้องเคารพในเรื่องของกฎกติกา และต้องควบคุมอารมณ์ให้ได้นะครับส่วนเรื่องที่เห็นว่าผู้ตัดสินทำหน้าที่ผิดพลาดก็เป็นเรื่องที่ผมเชื่อว่าฝั่งของทีมเองก็คงไม่อยู่เฉยและร่างหนังสือประท้วงซึ่งมันมีกลไกในการพิจารณาอยู่แล้วครับและถ้าเกิดว่าผู้ตัดสินผิดพลาดจริงก็จะมีคณะพิจารณาวินัยมารยาทเนี่ยเป็นคนตัดสินให้อยู่แล้วครับอย่างในเคสที่มีประเด็นของเปาโค้ชโดยตรงอย่างขอนแก่นยูไนเต็ดกับการท่าเรือฝั่งของการท่าเรือก็เป็นฝั่งที่ร่างหนังสือฟ้องจากกรณีที่เปาโค้ชให้จุดโทษขอนแก่นเพราะมองว่าอัสนาวีมังกุบาลัมเนี่ยไปทำแฮนด์บอลนะครับแต่พอผลการพิจารณาเห็นว่าเป็นจังหวะที่ไม่ได้แฮนด์บอลก็มีการลงโทษแบนกันไปหรือในเคสของเปาต้นวรินทร์สัสดีที่ทำหน้าที่ผิดพลาดในเกมระหว่างบุรีรัมย์ยูไนเต็ดกับเมืองทองยูไนเต็ดที่ให้ใบเหลืองที่สองกับธีรพัฒน์ลอหบุตรฝั่งเมืองทองก็ออกมายื่นหนังสือประท้วงการทำหน้าที่ก็มีการตัดสินลงโทษแบนกันไปนะครับซึ่งจะเห็นได้ว่าการประท้วงมันมีกลไกที่ทำงานกันอยู่ครับซึ่งเปิดช่องให้ทีมฟ้องร้องการทำหน้าที่ได้หรือสามารถอุทธรณ์ผลการตัดสินได้เพราะฉะนั้นเนี่ยการออกมาวิจารณ์ตรงๆก็ดูจะไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่นะครับเพราะมันแสดงถึงความไม่เป็นน้ำใจในกีฬาซึ่งโจนาธานเองก็ต้องพยายามคุมอารมณ์และเรียนรู้กันไปนะครับซึ่งนี่ก็ถือว่าเป็นกองหลังเนี่ยดีกรีระดับทีมชาติไทยแล้วนะครับซึ่งหลังจากที่ผลพิจารณาออกมาแล้วเนี่ยก็มีปฏิกิริยาของโจนาธานผ่าน ไอ จี Story ของเจ้าตัวนะครับก็มีข้อความว่าสบายนะครับก็เอาเป็นว่าเรื่องนี้ให้แฟนๆคิดไซโค้งเป็นคนตีความกันเอาเองแล้วกันนะครับ
และนี่ก็คือทั้งหมดของเนื้อหาในวันนี้นะครับยังไงก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนผ่านทุกช่องทางของ Think Curve คิดไซโค้งเพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆของเรานะครับแล้วก็เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานคิดไซโค้งด้วยนะครับวันนี้ลาไปแล้วพบกันใหม่ตอนหน้าสวัสดีครับ